สวัสดีอยู่นี่กับ
โมตูดโมอะไร
สุริยาพาบรรทุกนะครับ
ไหน
วันนี้เรามาพบกับซีรีนอยกับชุดแตรด่วนบ้านโป่งนะครับราคาชุดหนึ่งก็ประมาณสองพันห้านะครับพี่น้อง
ใช่ไหม สองพันห้าและไอ้ตัวนี้
อันนี้ถ้า
อธิบายตัวนี้หน่อยมันเอาทำอะไร
อันนี้ซื้ออันอันเดียวๆก็
อธิ
ตามลาซาด้าก็อยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาท
อ่าแล้วมันทำงานยังไงใช่หน่อย
ทำงานคือมันยิงลมไว
ยิงลมไวอ๋อเห็นพี่ออดบอกว่าถ้าปกติก็เอาไปใส่หางก็คือตัวยิงพับล็อกได้
ปัดปัดปัดเลย ใช่เนี่ยเนี่ยตัวพับลบ
อืมแต่ทีนี้เอาเอามา
แล้วเกี่ยวเกี่ยวกับไอ้นี่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมโรงงาน
ยังไง
พวกเนี้ยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมโรงงานตามลายผลิตที่ว่ามัน
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ถ้าพี่ออดมันจะมันจะช่วยจะพี่ออดจะต่อผ่านยังไงต่อถังลมมาแล้วก็เข้าซีรีนอยแ
อืม
ใช่
ล้วค่อยมาเต
ใช่
อ๋อ
ทางลมยิงเข้าเสร็จหน่อย
อ่า
เสร็จหน่อยเข้าแต่
แค่นั้นใช่ไหมแค่ช่วยให้มันเร็วขึ้นแค่นั้น
ใช่
อ๋ออันนี้คือแต่ซื้อที่ไหนนะตู้ทอง
ตู้ทอง
แล้วใครเขาโมให้
อ่าอันนี้เขาโมมาจาก บ้านโป่ง
อ๋อเขาโมมาจากบ้านโป่งตัวนี้สองพันห้าก็คือพร้อมโมมาเรียบร้อย
ใช่
อืมแต่ด่วนสองปาก
แล้วก็อีกรุ่นนึงก็พร้อมโม
พร้อมโม เดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จติดติดตั้งก็เจ้าสามสี่สี่เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบนึงช่างเต๋าใช่ไหมช่างเต๋าช่างเลย
อันนี้ก็ ตัวมันยี่สิบกว่าบาทมั้งเนี่ยตัวนี้
ไม่เคยรู้เลยว่าเขาจะเอามาทำให้มันลมมันเร็วขึ้น
เอาลองลองไปซื้ออย่างนี้มาเนี่ย
อ่าแต่อันเดิมมันก็เร็วอยู่แล้วสวิตช์ตรงที่บีบอะสปริงมันแข็งวะล่ะ
อืม
ไม่รู้เลยเหมือนกัน
ต้องต้องแก้ตรงนั้นด้วยถ้าไม่แก้ก็สามชาติไม่ได้เหมือนกันทำยากมากเลย
อ๋อได้ติดข้างหลังดีกว่านี่
อืม
ติดเตี้ยนนี่นี่ตรงนี้
ถ้าถ้าผมถ้าผมแนะนำนะติดที่มันมองเห็นสวยๆอ่ะไม่ต้องไปซ่อนละสมัยนี้
ใช่
ถ้าซ่อนแล้วสนิมกินหมดเสียของ
ส้น
จริงๆไอ้คันนั้นก็ซ่อนใต้ท้องไม่ต้องซ่อนแล้ว
ติดขนาบข้างเลย
โหเดี๋ยวนี้เขาติดบนมงบนหมวกกันนี่นะครับสวยไหม
ขนาดข้างมันต้องต้องคู่
คู่หนึ่ง
ข้างข้างคือบนหมวกเหรอ
ไม่ประกบข้างเลยข้างหนึ่งเลย
ข้างหมวกไงพี่
อ่าใช่ อานนท์ก็ติดสองข้างอ่ะหมวกอะแม่ลูกเขา
ไปมาเลข้ามมาเลถ้าไม่มีแตรด่วนตำรวจจับ
อืม
เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
มาเลยนะ
กัมพูชาด้วย
อ่า
กัมพูชาถ้าไม่มีแตรด่วนตำรวจจับ
แต่ถ้ามาแต่ถ้ามาบ้านเรา ถ้า
ตำรวจจับ
จับจับพ่อมี <laughs> อืมก็สวยอยู่นะ ได้การเลย
แต่แปลกนะตำรวจกัมพูชาตั้งด่านไม่ได้ตั้งตั้งกันบ้านเรานะ
เหรอ
เห็นรถใหญ่มาโบกนะโบกแล้วก็ดูว่าเราคาดเข็มขัดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้คาดเข็มขัดเมื่อไหร่ปั๊บโดนทีทีพันห้าเลยพันห้าไทยนะ ตำรวจเขมรนี่ เขามีใบสั่งใบเสร็จให้เรียบร้อย
เดี๋ยวต้องติดจะมาถ่ายเสียงอีกรอบนะ เฮ้ยพี่ออดจะติดตรงไหนรู้ยัง
ผมว่าจะเอาไว้ข้างล่างเลยแล้ว
สรุปติด ซ่อนไว้ตรงนี้นะ ซ้าย ซ้ายน่าจะมีปอกหน่อยอันนี้ก็คือต่อสายลม อุ้ย รอบเดียว แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียว แบบเมื่อกี้เนี่ยขอทีนึง
ยังไง
เอาทีเดียวสามชาติทีเดียวอ่ะอย่างก็ได้กดมา เสียจะเอาเสียงบอชุดยาวมาได้มันชุมชน เอาชุดสั้นก็พอ เอาชุดสั้นแบบทีเดียวแล้วบ่บ่ต้องหลายนะ
ว้าย
พอพอ พอแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคดังดีดังดีบ้านโป่งก็ดังดีแต่ว่า
ทั้งโคตรแห้ง
มันเป็นเพราะอย่างมันถึงดังดี
โอ้เป็นก็เซเลน้อย
ตัวน้อยพอ
อ๋อ เป็นเป็นเพราะเสียผ่านเสียน้อยแล้วเสียน้อยซ่อนไว้ตรงไหนครับ
เซเลน้อยอยู่บนบนแต่
อ๋อวางไว้บนเตียงเลย
ตั้งใหม่ดิมันดังไม่แป๊ดเลยว่ะ
พอแสบหูจัง ดัง แล้วอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะไม่ได้ซ่อนอะไรเยอะด้วยหูออกมาฝั่งนี้พอดีเลย
กำลังนอน
ก็ดังประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บอกเพิ่นว่าเล่นพิตตี้พูดเล่นไหมเหรอ แกพูดเล่น พูดเล่นค่อยถ่ายวันอันที่ว่าคนไปอยู่หลายๆนะกสิกดอ่ะ ก็งบทั้งหมดก็คือแต่บ้านโป่งเท่าไหร่นะพี่ออด จำไม่ได้ละ
สองห้า
สองพันห้า
สอง ไม่เอาเซเลน้อยเหรอสองพันสามไม่เอา ไม่เอา delay สองพันสาม
สองพันสามเราเอา delay ด้วยดิอ๋อนี่พี่ออดไม่เอา
ไม่เอา ผมไม่เอา delay เอาผมเปลี่ยนเอา
อ๋อ
solenoid มา
อ๋อ
สองพันแปด
แล้วมันใช้ delay ตัวไหน
delay ไม่ใช้ไง
อ๋อก็คือผ่านเซนอยอย่างเดียวเลย
ครับก็คือ ผมเอาจากซีรีเนไอ delay จากตูดแต่
อ่า
ถอดออก
จาก
เอาแต่ลมเข้า
อ๋อ
แล้วก็ซื้อ solenoid มาตัวหนึ่ง
อ่า
มาเอา
ที่ที่ที่ผมเห็นที่ผมถ่ายไปแล้วตอนนั้น
ใช่มาเอาไฟมาเอาไฟจาก solenoid
อืม คือคือสูตรนี้มันเร็วกว่าว่างั้นเท่าที่แต่เมื่อกี้มันเร็วกว่า
ใช้ solenoid ใช่ เพราะว่า
ความดังไม่น่าเกี่ยว
ปกติอะ ลมมันก็จะวิ่งเข้าธรรมดาใช่ไหมแต่นี่เราใช้
อ่า
solenoid ยิง
อ๋อลมไวกว่า
เหมือนใช่เหมือน top lock ไงพี่
อ่าแต่เสียงไม่น่าเกี่ยวไอ้ที่มันดังนี่มันเป็นเพราะเต
ใช่
ไม่น่าจะ
เป็นเป็นเพราะลมลมแรงไงพี่ solenoid มันแรงไง
ลมเร็วด้วยอ๋อลมแรงลมเร็วด้วยอ๋อ
มันดันลมเข้าไปไง
อืมโอเค นี่ก็ลมก็ผ่านตอนนี้แต่ทำสวิกไหม
ทำ
อ๋อมีกระสวิกยังไม่ได้เก็บนะครับก็จะมีสวิกสามสามสามทางใช่ไหม
ก็ต้องบอกก็ต้องบอก ใช่
อ๋อ มันจะมีตีดแล้วก็เงียบแล้วก็ปูดใช่ไหมสามทาง อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันกับเจ้าแตรด่วนบ้านโป่งสองปากนะครับราคาก็ตามที่พี่ออดพูดนะครับกับเจ้าซีรีส์สามสี่สี่ คันนี้เจอที่ไหนก็ทักทายได้นะมีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านท้ายอยู่ นะกับเสี่ยออดวัยรุ่นนครสวรรค์นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย